ไม่เคยคิดค่ะว่า สมุนไพรจะมาเป็นรายได้เสริมของพวกเราพอทางสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ท่านมาอบรมแล้วก็ มาแนะนำให้ปลูกให้ทำ ก็เลยมาปลูกมาทำเป็นรายได้เสริมของพวกเราที่ดีขึ้น
ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งสามารถเลี้ยงชีวิตได้ด้วยอาชีพการปลูกสมุนไพร นับเป็นตัวอย่างหนึ่งของการพัฒนา อันเป็นผลสืบเนื่องมาจากพระปณิธาน แห่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ที่ทรงมุ่งมั่นนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาพัฒนาไทย ในยุคสมัยที่ประเทศไทยต้องเร่งพัฒนาทุกด้าน งานด้านวิทยาศาสตร์นับเป็นกลไกผลักดันอันสำคัญยิ่ง และนับเป็นความโชคดีของแผ่นดินไทย ที่มีเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี พระองค์ทรงเห็นความสำคัญของงานวิทยาศาสตร์ต่อการพัฒนาประเทศ ดังที่มีพระดำรัสว่าการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และอาศัยทรัพยากรต่างๆเป็นจำนวนมากมหาศาล แต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องกระทำ เพราะเป็นปัจจัยในการเพิ่มพูนฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศ และเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น เป็นเวลาเกือบสิบห้าปีที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้ก่อกำเนิดขึ้น พระองค์มีพระประสงค์ที่จะให้สถาบันแห่งนี้คือแหล่งสรรพกำลังของนักวิทยาศาสตร์ ที่ร่วมกันทำหน้าที่ส่งเสริมผลักดันด้านการวิจัยและพัฒนางานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เพื่อพัฒนาประเทศรวมทั้งคุณภาพชีวิตของคนไทย โครงการวิจัยครบวงจรด้านผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อพัฒนาเป็นยา คือหนึ่งในงานวิจัยสำคัญที่ทรงศึกษา เพื่อนำทรัพยากรจากธรรมชาติอันหลากหลายของไทย โดยเฉพาะพืชสมุนไพร มาพัฒนา และสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลิตภัณฑ์ โครงการ Green Health เป็นโครงการนำร่องในการถ่ายทอดความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้แก่ประชาชนผู้ยากไร้ในชนบท เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน เช่นการสอนให้เกษตรกรรู้จักปลูกและแปรรูปสมุนไพร เพื่อเป็นวัตถุดิบสำหรับผลิตยารักษาโรค เกษตรกรจะมีรายได้สร้างชีวิตที่ดีขึ้น และยังเป็นการแก้ปัญหาการใช้ทรัพยากรจากป่าอย่างไม่มีขีดจำกัดอีกด้วย โรคมะเร็งเป็นโรคร้ายที่สร้างความหวาดหวั่นแก่คนไทยมาเนิ่นนาน พระองค์ทรงทุ่มเทศึกษาวิจัย งานด้านสารเคมีก่อมะเร็ง และด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม หนึ่งในงานวิจัยที่สำคัญยิ่ง คือการศึกษาผลกระทบจากมลพิษทางอากาศในกรุงเทพมหานคร เพื่อประเมินความเสี่ยงต่อการรับสารก่อมะเร็งในตำรวจจราจร งานวิจัยชิ้นนี้นับเป็นหนทางนำไปสู่การป้องกันการเกิดโรคมะเร็งจากมลพิษทางอากาศของคนไทยต่อไป
เมื่อกี้ไปหาหมอยังคะ
ยิ่งกว่านั้น
แล้วหมอก็ให้ใบอะไรคะ
พระองค์ได้ทรงใช้งานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นเครื่องมือในการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมและชีวิตความเป็นอยู่ราษฎร ดังเช่น โครงการจุฬาภรณ์พัฒนา ในพื้นที่ห้าจังหวัดภาคใต้ โครงการนี้นอกจากจะช่วยฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังเป็นหมู่บ้านที่ทรงจัดสรรให้ราษฎรที่ยากไร้ ได้มีที่อยู่อาศัย มีที่ทำกิน พร้อมกับการพัฒนาสังคมขั้นพื้นฐาน เชกเช่นเดียวกับโครงการทับทิมสยาม ในพื้นที่ภาคตะวันออกและภาคอีสาน ที่ทรงฟื้นฟูสภาพป่าเสื่อมโทรมบริเวณศูนย์อพยพกัมพูชาเดิมให้กลายเป็นหมู่บ้านให้ราษฎรตามแนวชายแดน